เชื่อไหมคะ feel ญี่ปุ่นแบบนี้หาได้ที่ซอยวัดพระเงินนนทบุรีนี่เองค่ะ นี่คือร้าน Din Plant Coffee and Bar ตั้งอยู่ในซอยวัดพระเงิน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะ จัดร้านเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่น สีเขียวร่มรื่น สบายตามากๆค่ะ มีทั้งโซน indoor และ outdoor แต่เป็น outdoor ที่ไม่ร้อนเลยนะคะ มีมุมสวยๆให้เราถ่ายรูปมากมาย ทำบรรยากาศประหนึ่งเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยค่ะ ส่วนเมนูของทางร้านนะคะ มีทั้งอาหารญี่ปุ่น เมนูเครื่องดื่มต่างๆ เค้ก แล้วก็ไอศครีมค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่รับรองว่าอิ่มกลับบ้านแน่นอนค่ะ ส่วนเมนูที่เราเลือกวันนี้นะคะ ก็คือเอสเพรสโซ่เย็น โยเกิร์ตปีโป้ปั่น และข้าวปั้นหน้าปลาทูน่ากับปลาฮามาจิค่ะ เครื่องดื่มของที่นี่นะคะ หวานน้อยกำลังพอดีเลยค่ะ ส่วนเรื่องเนื้อปลานั้นสดเนื้อหวานมากๆค่ะ ใครสนใจนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะกันมาได้นะคะ ที่ซอยวัดพระเงิน บางกรวย นนทบุรีค่ะ ถ้าหากถูกใจก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ที่อนุชาพาเที่ยวค่ะ ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้าหากถูกใจอยากให้เราทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลืมบอกกันไปว่าที่นี่นะคะขายต้นไม้ด้วยนะคะ เป็นน้องกระบองเพชรน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีต้นอื่นๆอีกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้นะคะ จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ